สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเฟิร์นอยู่ในรถเลยค่ะ ตอนนี้จอดอยู่ที่เมกะบางนานะคะเฟิร์นอยากจะมาแกะ Shopkins ตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะคะ นี่แกะเลย เป็นของ season 4ด้วย อยู่ในตะกร้าแบบนี้นะ ตื่นเต้นมากอยากได้ rare อันนี้ให้พี่ฟองเลือกให้เลย ตอนไปอยู่ในร้าน <laughs> อยากได้ rare ไม่เคยได้ rare นี่ค่ะเป็นของ season 4แบบอยู่ในตะกร้านะคะ
อืมแล้วด้านเนี่ยลูก
แกะ โอเค ได้แล้วได้แล้ว อ้าวได้แค่สกอตเทป
นี่เราแกะกันที่ไหนเนี่ยเฟิร์น
แกะอยู่บนรถเล
โอ้โหซื้อมาแกะเลยว่างั้น
ย
ขี้เกียจรอกลับไปแกะที่บ้าน
แล้วคนเลือกให้รู้ไหมว่าแรคืออะไร
ไม่รู้
แรก็เหมือนสเต็กไงแบบดิบๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่า
เกี่ยวกับ Shopkins ไหมเนี่ย
ก็แบบอาจจะได้
มันไม่
Shopkins สเต็กใช่ไหมเฟิร์น อันนี้แกะแล้วได้อะไรเฟิร์น
แกะแล้วได้โมเดลจิ๋วที่เป็นพวกผักผลไม้อะไรพวกนี้ของ Shopkins อาจจะ
อืม ถ่ายนี่เดี๋ยวตุ๊กตาหมาหน้ารถ
ได้พวกของใช้ด้วย
หมาก็เม่นกอดกันอยู่
อุ้ยได้แล้ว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 
ไหนได้อะไรได้อะไร
แกะออก กดเทปอีก รู้สึกว่ามันมีกรรไกรแกะอยู่บนรถที่มันลำบากจัง เหนียวอ่ะ แกะให้พังไปเลยแล้วกัน
ระวังตะกร้าพังนะ
ตะกร้าเป็นพลาสติกแข็งไม่พังหรอกนะแต่กระดาษอะพัง <laughs> ยูยีบูบีแกะออกเร็ว ตื่นเต้นแกะ อ้าวกดเทปเหรอ ได้อะไรอ่ะโอ้ยตัวนี้ไม่ซ้ำฮะ ตกใจไอ้นี่ได้ชักโครก
ทำไม แลไหม
แม่รู้เดี๋ยวดูใบก่อน
ดูใบ
คุณแม่เคยมีของสิ
ดูใบขายน้ำมันแต่ช่วงนี้ขายไม่ออก
ไม่ใช่แล้ว นี่เป็นตะกร้า อัน
เอาไม่เอาของมาโชว์ก่อนเลย
ไม่ดูใบก่อน
ดูใบอยู่ได้
ตั้งซื้อหลายๆอันเลยเอามาซ้อนกันได้น่ารัก
ไหนเอาของมาดูหน่อย
ไปดูคุณได้โถส้วมด้วยอ่ะ
ตัวส้วมกับอะไร
กับอะไรสักอย่างผลไม้หรือเปล่า โถส้วมอยู่ไหน โอ้เจอแล้วเป็นแบบ
ไม่ยอมโฟกัสพี่ลืมบอกให้เป็น manual focus ช่างมันเถอะ เป็นหน้าตาเถอะ
common
common กับ
โถส้วมคือ common อะ
แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
แล้วเนี่ย ไม่ใช่ เฮ้ยหรือว่าใช่ อู้เจอแล้ว
เขียวๆนี่คืออะไร
แอปพลิคอร์เหรอ เป็นแบบ แล่
ไหนไหนดูหน้าดูหน่อยดีใจดีใจ แล่
แล่
ไหนไหนดูหน้าดูหน่อยดีใจดีใจแล่
ใช่ไหม
ไหนดูดิ
สีเขียว
เอามาอ่านสิ
จุดสีเขียวใช่ไหมมันคือจุดสีเขียวใช่ไหม
จุดสีเขียวคือเราได้ไม่ใช่เหรอ
คือแล
เอาเหรอจุดสีเขียวคืออะไรเหรอ
ใช่
เออใช่ด้วยแลจริงๆด้วย
มันคืออะไร อ่านไม่ออกมันคืออะไร
ฮะ ก็เป็น April Apricot ทำไมต้องมี April ด้วยอ่ะ
นั่นสิ
ประจำเดือนเมษา
อ๋อเป็น Apricot ด้วยไหมโอเค
เป็น rare season ของเดือนเมษา
อ๋อแล้วมันอ๋อ rare นี่ก็คือขั้นสองเหรอเฟิร์น ขั้นสามนี่ ultra rare special edition limited edition
ใช่นี่คือแลธรรมดา
นี่ได้แค่ขั้นสองเองเหรอ
แลธรรมดา
โอ้
นี่ แล้วอีกอันนึงชื่ออะไรอ่ะ
แต่น่ารักอ่ะ
ชื่ออะไร
อย่างหนึ่งชื่อ
น่ารักน่ารักน่ารักมาก
อีส้วม
<laughs> นี่เดี๋ยวเราแกะอีกอันนึงให้ดู ไม่โถส้วม
โถโถโถ
<laughs>
เป็นไงมือแร
มือแลได้โถส้วมเลยนะ
เอาก็อีกอันนึงอีกอันนี้แรงไง
เขาบอกว่าจะโชคดีจับได้โถส้วมเนี่ย
โถส้วมคอมมอนนะ
แต่อีกอันหนึ่งแรปะล่ะ
แล ได้แล้ว
ทิ้งในที่นั่งเราอีก
ใช่ ไม่ใช่ที่นั่งเฟิร์น กลัวค่ะ นี่ชักโครก
มาแล้ว
น่ารักนี่
ด้วยตา
หันมาหันมาหันมาหน่อย เอาสักคนโอ้โห
นี่ โถส้วมชักโครกกดได้ชึ่ง เงียบ
ไหนลองใส่ไว้ในตะกร้าทั้งคู่แล้วยกตะกร้าขึ้นมาดูสิ
ใครเขาเอาโถส้วมใส่ตะกร้า ไม่เข้าใจว่าใครเขาเอาโถส้วมใส่ตะกร้ากันคะเนี่ย
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
ดีใจได้แล่ชิ้นเล่
ลองเอามือด้านนู้นจับค่ะเงาจะได้ไม่บังแสงโอเค
ได้แล่ชิ้นเล่ได้แล่ชิ้นเล่
แลทีรถโยกเลยอะ รถโยกเลย
ที่เหลือก็ทิ้งไว้ที่นั่งพี่ฟองนะคะ นี่ได้หมาตัวใหม่มาด้วยวันนี้
อ๋อแกะ Shopkins แล้วมันมีหมามาด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะอยู่ในตะกร้านี้เลยค่ะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ซื้อแยกค่ะ บ๊ายบายวันนี้แกะบนรถได้ชักโครก
กับแล
แลคือแอปปิคอส
งาม
คือแอปปิคอส น่ารักมาก ได้แลด้วยเย้ แกะมา4 อันอยู่ที่บ้านไม่มีอะไรแลเลย นี่คือชักโครก
พี่หยิบให้ทีเดียวเลยเป็นไงล่ะ
วันหลังพี่หยิบให้อีกนะ
ไม่ละ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มือมันไม่ดี ต้องให้พี่หยิบให้ ที่เหลือก็ทิ้งไว้ที่นั่งพี่แหละ